สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พี่ณ The Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาเรียกว่ารีวิวหรือเปล่า ไม่น่าเรียกว่ารีวิวได้นะนะครับเรียกว่าตัวที่มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะ ตัวที่แบบโคตรจะปวดหัวนะครับ เป็นกันพลาตัวที่ปวดหัวที่สุดนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ต่อมานะครับผม เป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ a t e r e d Flame นะครับ ดาบัน หกหกศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นงานจีนนั่นเองนะฮะอ่าเจ้าตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่นี้ก็คืองานดาบัน หกหกศูนย์หนึ่ง นะครับผม เป็นงานจีนตัวแรกของผมเลยที่แบบคือผมอยากจะลองอะนะนะ ตัวเนี้ยผมอยากจะลองว่าอยากจะรู้ว่างานจีนมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็การต่อการอะไรมันเป็นแบบไหนนะครับ ตัวนี้ผมก็เลยลองซื้อมานะครับ จากที่ผมชอบ a t e r e d Flame อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยลองจัดมาดูนะ ดูซิว่ามันจะสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ ซึ่งมองเผินๆนะครับ ก็พอรับได้นะนะครับ ปลายทางนะครับที่เราต่อออกมาแล้วไม่ว่าจะเป็นงานจีนงานแท้นะครับ ผมว่ามันสวยหมดนะครับผมนี่นะครับ เป็นตัว a t e r e d Flame ไคนะนะผมว่ามันสวยหมดนะครับ แต่ว่าปัญหามันอยู่ระหว่างทางนั่นแหละนะฮะปัญหาก็คือระหว่างทางในการต่อของเรานี่แหละ มันมันสุดจริง ๆ มันสุดขนาดไหนเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังแล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ a t e r e d Flame ดาบัน หกหกศูนย์หนึ่ง อ่ะก่อนอื่นลองดู detail มันก่อนนะ เจ้าตัวนี้นะครับ ดูเผินๆนะครับ ก็จะเหมือนลักษณะก็คล้ายๆงานแท้นะ มันก๊อปของบันไดมาเลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งงานจีนตัวนี้ก็มีจุดที่ผมชอบอยู่นะ จุดที่ผมชอบก็คือตัวดาบคาตานะนี่แหละนี่ครับผม ถ้าเป็นของลุงบันนะครับ ของบันไดมันจะแบบสีทองนะครับ จุดที่เป็นสีทองจะเป็นสีทองแบบว่าทองเทียนอะทองแบบว่าตุ่นๆไม่ใช่ทองแบบนี้นะครับ แต่ของดาบันนี่เขาชุบมาให้นะครับนี่ชุบเป็นทองเอ่อเมทัลลิกเป็นโครมมาเลยนะครับ แล้วก็ตัวใบดาบเหมือนกันนะครับ ใบดาบก็จะเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะครับเอ่อนี่คือจุดที่ผมชอบนะสำหรับตัวงานดาบันตัวนี้นะครับอ่ะคราวนี้มาดูจุดที่ปวดหัวกันบ้างนะทำไมถึงขึ้นชื่อว่าเป็นงานที่ปวดหัวที่สุดนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็คือนะครับตัวนี้ตอนที่ผมต่อคือแทบอยากจะโยนทิ้งเลยนะ จริงๆนะครับ ตัวนี้คือแบบผมไม่อยากจะไม่อยากจะต่อเลยนะ ไม่อยากจะต่อต่อไปเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ ซึ่งด้วยประสบการณ์ของเราเนี่ยก็คือเราต่อแต่งานแท้มาตลอดนะครับ พวกงานบันไดมาตลอด ซึ่งการประกบอะไรต่างๆมันเนี่ยมันมันแก๊ปหมดนะครับ มันเข้าแก๊ปหมดเลยนะครับ มันพอดีนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ทุก skill ที่ใช้ในการต่อของบันไดเนี่ยต้องยกมาใส่กับตัวนี้นะครับ ทั้งการซ่อมการคว้านการเหลาอะไรต่างๆนะครับ ต้องมาใช้กับตัวนี้เลยนะครับ มันไม่พอดีสักจุดอะนะมันไม่พอดีสักจุดก็ประกบก็ไม่สนิทนะครับ ประกบก็ไม่เข้านะครับ ก็ต้องซ่อมกันไป ต้องกาวกันไปนะครับผม อ่ะชิ้นส่วนก็มาไม่ครบอีกไอ้ตรงเนี้ยสองจุดเนี้ยมาไม่ครบนะครับ เนื้อพลาสติกของตัวดาบันหกหกศูนย์หนึ่งตัวนี้นะครับมันไม่ค่อยสวยนะน่าจะเป็นตัวแรกเลยมั้งเนี่ยของดาบันนะครับ มันไม่ค่อยสวยนะครับเป็นเหมือน เอ่อพลาสติกเกรด ต่ำๆนะครับที่หล่อออกมาแล้ว detail ต่างๆร่องต่างๆมันก็ มันก็ไม่ได้ชัดเจนนะครับมันไม่ได้แบบลึกขนาดนั้นนะครับเวลาตัดเส้นลงไปอ่ะ เวลาเราจิ้ม panel line ลงไปนะครับมันก็จะแบบไม่ไหลนะดูดิ ดูลักษณะของ เอ่อพลาสติกดิครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ปัญหาที่เจอนะครับก็คือตั้งแต่จุดแรกเลยก็คือส่วนหัวแล้วครับ ส่วนหัวเนี่ย ทุกจุดนะครับต้องซ่อมนะครับก็คือมันต้องปาดต้องคว้านต้องเหลานะครับต้องขัดเพื่อ ให้มันพอดีนะครับให้มันประกบกันได้นะครับ ซึ่งผมทำยังไงก็ไม่ได้นะครับประกบกันก็ไม่พอดีสุดท้ายก็ต้องกาวนะครับ ทั้งส่วนที่เป็นเขาสีแดงนี่แล้วก็ตรงนี้มันไม่ลงล็อกกันเลยนะครับ แล้วก็ detail ต่างๆสังเกตดูนะครับร่องอะไรมันไม่มีเลยนะครับผม นี่ มันไม่มีร่องอะไรเลยนะครับส่วนตัวเหมือนกันนะครับส่วนลำตัวเหมือนกันนะครับลักษณะเดียวกันเลยพลาสติก คุณภาพแย่มากนะครับ แล้วก็ร่องต่างๆนะครับตั้งแต่แขนไปเนี่ย ตัดเส้นไม่ติดนะครับตัดเส้นไม่ติดเลยนะฮะ ในส่วนจุดขยับก็ถือว่า พอใช้ได้นะจุดขยับถือว่าพอใช้ได้นะครับแต่มันยากตรงการประกอบมันแหละ นะครับ ตรงส่วนขานะครับก็มีง่อยงองแงกแบบนี้แหละนะครับเป็นเอ่อ พี ซี ที่มันแบบไม่ค่อยได้คุณภาพนะนะ ชิ้น พี ซี นะครับชิ้นที่เป็นบอลจอยของมันเนี่ย มันทำให้หลวมง่ายๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้ขยับเล่นเลยนะตัวเนี้ยผมต่อเสร็จผมก็ตั้งเลย มันก็ยังหลวมนะครับ ส่วนของ decal นะครับที่ให้มาจะมี decal แถมมาให้นะ decal น้ำนะครับ กากมากนะครับ ไม่ติดเลยนะเป็น decal น้ำที่แบบไม่ติดเลยนะครับติดไม่ได้ใช้ไม่ได้เลยนะครับผมต้อง เอ่อโละทิ้งไปเลย decal ที่มันแถมมานะครับไม่ได้คุณภาพมากๆต้องซื้อตัวใหม่มาแปะนะครับ นี่ ไม่มีจุดไหนที่มันแบบ ได้มาง่ายๆเลยตัวนี้นะครับ อ่ะสังเกต detail ตรงตัวดาบดิ อันนี้ก็ยังพอรับได้นะครับแต่ว่างานพลาสติกเห็นไหม งานที่เป็นพลาสติกอะนะครับ นี่มันมันตัดเส้นแล้วมันยัง มันยังเป็นเลอะๆนะครับ ในส่วนของดาบใหญ่นะครับตัวนี้ก็พอใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าเนื้อพลาสติกก็ยังว่าแหละนะคุณภาพเกรดเดียวกับของตัวโมเดลเลยนะครับตัวดาบใหญ่นี่พอใช้ได้อยู่นะ อืมแต่การประกอบก็เหมือนกันครับประกบไม่สนิทนะครับ ประกบแทบไม่สนิทนะครับต้องซ่อมซ่อมเยอะจริงๆนะครับ ตัวนี้ยังมี Action Base มาให้นะครับ ตัวนี้มันจะก๊อปของตัว Red Flame Kai นะครับของบันไดมานะครับ ก็ อุปกรณ์ก็มีให้ครบนะ ถ้าพูดถึงความครบก็ครบอะแหละนะครับ จุดที่ประทับใจที่สุดของตัวนี้ นะครับ ก็คือดาบ ดาบคาตานะนะครับของ แอ ที Red Flame ตัวนี้สามารถไปใช้เล่นกับตัวอื่นได้นะ และนี่นะครับ และนี่ก็คือนะครับกันพลาที่ปวดหัวที่สุด สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ของพี่ณนะครับ ก็คือ แอ ที Red Flame Kai ดาบัน หกหกศูนย์หนึ่ง ครับ งานจีนนั่นเองนะครับ อย่าคิดลองนะ <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกัน อย่าคิดที่จะลองนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากลองของก็ลองดูได้นะครับ งบ ไม่แพงนะตัวนี้นะครับ ประมาณ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่แพงนะฮะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ skill ในการต่อนิดนึงนะครับ แต่ถ้าอยากจะฝึกนะครับ ฝึกฝีมือในการประกอบแล้วก็อ่ะ ลองลองดูนะครับ แต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมไม่อยากแนะนำนะ สงสัยได้ทิ้งแน่ๆนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่นักก็มาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับกันพลาที่ปวดหัวที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็คือดาบัน หกหกศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับ เฮ้ย ไปแล้วนะครับ อย่าคิดลองเลยนะ โอเคครับ สวัสดีครับ